สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สัพเพเหระสาระน่ารู้
เปิดสี่อาชีพเก็บตก กลุ่มไหนบ้างมีสิทธิ์ได้เงิน เราไม่ทิ้งกันเพิ่ม แต่ต้องรอกระทรวงที่เกี่ยวข้องสรุปอีกครั้ง ส่วนเงินเยียวยา ห้าพัน จ่ายล็อตต่อไป ห้า พฤษภาคมนี้ รับงวดแรกทีเดียว หนึ่งหมื่น บาท ด้านคลังยันชัด จ่ายครบ สิบเอ็ด ล้านคนแน่ภายใน แปด พฤษภาคมนี้ค่ะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ หนึ่ง เดือนเศษสำหรับโครงการ ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม ซึ่งก็มีคนที่ได้รับเงินเยียวยาจากโควิด สิบเก้า ไปเรียบร้อยแล้ว ขณะที่บางส่วนก็กำลังรอผลการตรวจสอบอีกครั้ง ว่าจะเป็นผู้เข้าเกณฑ์หรือไม่ รวมถึงทางกระทรวงการคลังเอง ก็กำลังพิจารณากลุ่มที่ควรจะได้รับความช่วยเหลือเพิ่มเติม เพื่อครอบคลุมส่วนที่ตกหล่น ล่าสุดวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กรุงเทพธุรกิจรายงานว่า นายประสงค์ภูลธเนศ ปลัดกระทรวงการคลัง เปิดเผยถึงกลุ่มช่วยเหลือเพิ่มเติมว่า จะมีการช่วย ห้าพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน เหมือนกับกลุ่มอาชีพอิสระ แต่ต้องไม่เป็นผู้ที่ไม่ได้รับเงินจากเราไม่ทิ้งกัน โดยคนเหล่านี้เป็นกลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรมและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬา ได้แก่ ลิเก ลำตัด นักกีฬา นักมวยค่ะ สำหรับสี่อาชีพดังกล่าว ทางกระทรวงที่รับผิดชอบเช่น กระทรวงวัฒนธรรม กับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา จะไปรวบรวมข้อมูลผู้ที่ได้รับผลกระทบ มานำเสนอในเดือนพฤษภาคมนี้ เพื่อให้ผู้รับผิดชอบพิจารณาการจ่ายเงินต่อไปค่ะ ขณะเดียวกัน คนที่ได้รับสิทธิ์ เราไม่ทิ้งกันเพิ่มเติมนั้น จะได้รับเงินอีกครั้งในวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้ เนื่องจากวันที่ สองถึงสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา เป็นวันหยุด และเป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์ จึงไม่สามารถจ่ายเงินได้ นอกจากนี้ คนกลุ่มนี้จะได้เงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ควบเดือนเมษายน และเดือนพฤษภาคมไปในงวดเดียวกันเลยค่ะ ด้านเรื่องเล่าเช้านี้รายงานว่า นายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง กล่าวถึงการจ่ายเงินเยียวยาว่ากำหนดการโอนเงินของคนที่ผ่านเกณฑ์ที่เหลือ สิบเอ็ด ล้านคน จะได้แน่ๆไม่เกินวันที่ แปด พฤษภาคมนี้ ส่วนคนที่ไม่ได้เงินในรอบนี้ กระทรวงการคลังจะไปเก็บตกกลุ่มคนพิการ คนไร้บ้าน ซึ่งต้องรอคณะรัฐมนตรีเคาะอีกครั้งว่าจะจ่ายเงินเยียวยากันอย่างไร ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ให้กับคนที่จะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทในวันพรุ่งนี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ